ห้างเซ็นทรัลในเครือเซ็นทรัลรีเทล destination แห่งการสร้างแรงบันดาลใจในทุกช่วงเวลาของชีวิต จัดแคมเปญเพื่อผู้หญิงแห่งปี SHEPOSSIBLE WOMEN'S Agenda ต้อนรับวันสตรีสากล สองพันยี่สิบห้า ภายใต้แนวคิด จุดประกายพลังแห่งความเป็นไปได้ ด้วยการร่วมส่งต่อพลังบวกเชิงรุก ผ่านการสร้างแรงบันดาลใจและขับเคลื่อนความเท่าเทียมและความยั่งยืนแก่ผู้หญิงในทุกบทบาท กับ หก ไฮไลท์กิจกรรมสุดสร้างสรรค์ตั้งแต่วันที่ ห้า มีนาคม ถึงวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ห้างเซ็นทรัลชิดลม และสาขาที่ร่วมรายการ ท่านใดที่สนใจติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage Central Department Store
ผู้หญิงคนนี้แสดงศักยภาพให้เห็นใน
ค่ะวันนี้ก็มางาน SHEPOSSIBLE นะคะของทางเซ็นทรัลค่ะก็
เวทีระดับโลกเลยนะคะว่าผู้หญิงก็ไม่แพ้ผู้ชายเช่นเดียวกันค่ะ
จัดเข้าปีที่ ห้าแล้วนะคะ จะเป็นงานที่
ท่านที่สองค่ะ เธอคนนี้นะคะบอกว่าสุขภาพคือการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุดในชีวิตค่ะจากคนที่เคยป่วยเป็นโรคกระเพาะอาหารนะคะอย่างรุนแรงวันนี้กลายมาเป็นอินฟลูเอนเซอร์สาย healthy ค่ะ
celebrate ช่วงเอ่อวันสตรีสากลโลกค่ะแล้วก็อยากจะ ให้ทุกคนเหมือนให้ความเท่าเทียมแล้วก็ให้กำลังใจผู้หญิงทุกคนไม่ว่าจะ อายุเท่าไหร่หรือว่าทำอาชีพไหนก็คืออยากจะเป็นกำลังใจให้ผู้หญิงแล้วก็
ขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณอินทิพรแต้มสุขินนะคะอินฟลูเอนเซอร์จาก
เอ่อเรียกว่าสร้างสร้างแรงบันดาลใจให้ผู้หญิงทุกคนแบบว่าสู้ต่อไม่ว่าจะเจออุปสรรคอะไรก็เราสามารถก้าวข้ามมันได้
Maxi Skin Channel ค่ะ สวัสดีค่ะ เรียนเชิญทั้งคำถามเดียวกัน
โอ้แพทรู้สึกว่าจริงๆทุกๆวันนี้ค่ะ
เราต้องเริ่มที่คำถามนี้ She Possible ในแบบของทั้งสองท่านคืออะไร
ทุกอย่างมันเปิดกว้างขึ้นไม่ว่าจะเพศสภาพเป็นยังไงแพทรู้สึกว่าความเท่าเทียมมันเพิ่มขึ้นเยอะมากแล้วค่ะ
เริ่มจากค่ะ
แต่ก็
ค่ะ
จริง ๆ งานนี้มันเหมือนให้คนรับรู้ว่าเออในหลาย ๆ องค์กรเราสามารถสนับสนุนให้ผู้หญิงแบบมีอาชีพหรือมีอะไรเท่าเทียมผู้หญิงเอ๊ยผู้ชายได้บ้างค่ะใช่
ค่ะผู้หญิงเรา strong มีความสามารถทำได้ทุกอย่างแน่นอน
ก็คือไม่มีช้าง
อันนี้คือ She Possible ในแบบคุณปอป้อ
เท้าหน้าหรือเท้าหลังแล้ว ทุกวันนี้เท่าเทียมกันหมดทั้งชายและหญิง
คุณแม็กซิม
ทุกวันนี้มีความเท่าเทียมกันมากขึ้น แต่เราก็ยังสามารถ make progress ได้อีกค่ะ แพทเชื่อว่าหลาย ๆ อาชีพไม่ว่าจะแบบว่าเอ่อวิศวกร หรือว่านักขับเครื่องบิน หรือว่าหลาย ๆ field ที่มันอาจจะมีผู้ชายเป็นผู้นำอะค่ะ แพทเชื่อว่าตรงนี้มันก็ยังมีที่ให้ผู้หญิงเข้าถึงได้มากขึ้นอีกโดยรวมแล้วอะค่ะงานนี้ก็อยากจะ
เป็นยังไง ก็ยังมีความ possible ที่เกิดขึ้นได้ในทุกๆวันเสมอ
เป็นกำลังใจให้ผู้หญิงทุกคนค่ะคือถ้าเราเชื่อมั่นในตัวเองแล้วเรา
ขอมาคุยกับคุณปอป้อก่อน
ค่อย ๆทำในสิ่งที่เราใฝ่ฝันมันสามารถไปถึงเส้นชัยได้
อย่างที่เกริ่นไปเมื่อสักครู่นี้นะคะว่าในแวดวงกีฬาเนี่ย หลาย ๆ ครั้งเราจะรู้สึกว่าแวดวงเนี้ยถูก
อยากให้แพทฝากโครงการดีๆแบบนี้หน่อยค่ะ
ค่ะ ก็ดีใจค่ะดีใจที่ทางเซ็นทรัลมีโครงการดีๆ
กลุ่มโดยผู้ชาย โดยเฉพาะยิ่งกีฬา
แบบนี้ แล้วก็ดีใจที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของโครงการนี้ด้วยค่ะก็อยากให้ทุกคนมา
ทำยังไงฝึกยังไงที่ไม่ได้ติดเฉพาะของประเทศไทย แต่ว่าเป็นอันดับของโลกตอนวันนั้นเนี่ยโอ้ทุกคนเชียร์ส่งแรงใจกันหมด
แวะชมเซ็นทรัลแล้วก็อาจจะศึกศึกษาเกี่ยวกับโครงการนี้ต่อได้นะคะ SHEPOSSIBLE ค่ะ
คุณแม็กซ์ได้ดูไหมคะ ดูใช่ไหมคะรู้สึกยังไงบ้างคะในการ